สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูคาเฟ่ลับกันค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มินิมอลสุดๆจ้า พื้นที่เขียวๆ มีบ่อปลาคาร์ฟเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นลูกปลาคาร์ฟค่ะ สวยมากค่ะ มีจุดให้เราได้เซลฟี่ภาพสวยๆกลับไปด้วยนะคะ เดินมาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นริม ริมคลองริมแม่น้ำค่ะ บรรยากาศดีสุดๆ ในบ่อน้ำจะมีปลาคาร์ฟเยอะมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่มาก ขอเวลาเก็บภาพบรรยากาศนิดนึงค่ะ วิวดีมากๆเลยค่ะ จะนั่งชิล หรือจะนั่งเก้าอี้ หรือจะเดินชมสวนก็เลิศค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆร้าน จัดแต่งได้ลงตัวสุดๆค่ะ เราเดินมาดูทีเด็ดมุมนี้กันเลยค่ะ เอ๊ะ แวะถ่ายรูปก่อนนะคะ เก็บภาพสวยๆกลับบ้านค่ะ วิวดีมากๆเลยค่ะ มุมนี้เก็บได้ไปหลายสิบภาพเลยค่ะ สวยมาก วิวหลักล้านค่ะ ไฮไลท์ของทางร้านคือตรงนี้เลยค่ะ น้ำตกสวยๆ แม่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศนิดนึงนะคะ สวยจริงๆค่ะ ยกนิ้วให้เลย เรามาฟังเสียงน้ำตกกันนะคะ สดชื่นสุดๆไปเลยค่ะ เสียงน้ำตกเซ็งแซ่มากๆค่ะ เย็นสดชื่นมากเลยค่ะจุดนี้ มีไดไอซ์ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆด้วยอีกนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ สวยทั้งวิวทั้งคน อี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  มุมนี้ก็เลิศมากเลยค่ะ วิวหลักล้าน สวยจริงๆค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ บ่อปลาคาร์ฟเล็กของเราค่ะ เป็นลูกปลาคาร์ฟหลายร้อยตัวมากเลยนะคะในบ่อนี้ สวยงามสุดๆเลยค่ะ หลากสีสันมากๆเลยจ้า ตรงมุมตรงนี้สามารถมาให้อาหารปลาได้นะคะ มีอาหารปลาคาร์ฟจำหน่ายด้วยจ้า หลังจากอยู่ข้างนอกร้อนๆ แม่ก็แวะมานั่งกินน้ำอะโวคาโดปั่นสักนิดนึงค่ะ แก้ร้อนเนาะ ชิลสุดๆค่ะ อร่อยมากค่ะ